อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะคุณผู้ชมที่เอาใจคนที่รักการวิ่งนะคะสำหรับการวิ่ง Thai Athletics Run 2025 ค่ะก็มีเหล่านักกรีฑาที่มาร่วมเชิญชวนสำหรับคนที่สนใจกิจกรรมนี้ค่ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาค่ะนายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำทีมนักกรีฑาทีมชาติไทยเข้าร่วมถ่ายทำวิดีโอทีเซอร์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานเดินวิ่ง Thai Athletics Run 2025 นำโดยนักวิ่งอย่างบิวภูริพลบุญสอน ต้าสรอัตดาบบัง ไฟเตอร์ ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม โอ๊ตธวัชชัยหีมเอียด และนักกีฬาหญิงมากความสามารถอย่างเอิญจิราพรกมลรังสรรค์ที่ปรึกษาด้านสุขภาพภาวะทางปัญญานะคะ <coughs> พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดากล่าวว่าหลังจากได้รับการเลือกตั้งเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬากรีฑาได้ 5 เดือนกว่า ก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของสมาคมกีฬากรีฑาอย่างเป็นรูปธรรมในฐานะองค์กรที่เป็นจุดเริ่มต้นของนักกรีฑามากมาย ปัจจุบันเรามีนักกีฬากรีฑาที่อยู่ในการดูแลทั้งนักกรีฑาทีมชาติไทยนักกีฬากรีฑายุวชนเยาวชนมากกว่า 100 คน มีนักกีฬาที่กำลังสร้างชื่อเสียงนักกีฬาที่เคยสร้างเกียรติประวัติแต่ได้รับบาดเจ็บหรือทุพพลภาพและเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาการฝึกซ้อมโครงการนี้จึงจัดขึ้นเพื่อเชิญชวนนักวิ่งทุกคนมารวมพลังกันและส่งต่อให้กับนักกีฬาทีมชาติไทย โดยรายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปจัดตั้งกองทุนสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือนักกีฬากรีฑาและก็สนับสนุนนักกีฬาในการแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับ Thai Athletics Run 2025 ผู้ชนะนอกจากจะได้รับถ้วยรางวัลแล้วค่ะก็ยังจะได้รับหนังสือรับรองผลการแข่งขันจากสมาคมซึ่งถือเป็นเอกสารยืนยันผลงานด้านกีฬาที่สามารถใช้ได้จริงตามระเบียบของสมาคมและนับเป็นครั้งแรกที่มีการออกเอกสารรับรองให้กับนักวิ่ง Thai Athletics Run 2025 นะคะมีกำหนดจัดการแข่งขันในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ณ สนามสุพัชลาไสย แบ่งการแข่งขันเป็น 4 ระยะค่ะ ได้แก่ 21.1 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร และ 800 เมตร ในรุ่นของ Family Run โดยมีเส้นทางผ่านแลนด์มาร์คสำคัญ เช่นวัดพระแก้ว เสาชิงช้า และเยาวราชนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สำคัญเนี่ยยังได้เอกสารยืนยันผลงานกรีฑานะคะที่เอาไปใช้ได้จริงด้วยนะคะ
ค่ะ หลักๆเลยคืออยากไปวิ่งกับบรรดาลมกรดทีมชาติไทยค่ะ อยากไปวิ่งกับบุคคลที่วิ่งเร็วที่สุดในประเทศไทยอย่างบิวภูริพลบุญสอนนะคะ
ค่ะ มากันเยอะเลยด้วยนี่นะคะไม่ใช่แค่บิวแค่คนเดียวนะคะก็
ค่ะ
เส้นทางก็สวยงามนะคะ ก็คิดมาแล้วว่าเวลาเราวิ่งในตัวเมืองแล้วมองสองข้างทางได้เห็นแลนด์มาร์คสำคัญเนาะมองไปเห็นวัดพระแก้วเสาชิงช้าเยาวราชอะเมืองเก่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม